สวัสดีครับจาก คอมเมนต์นะครับที่ท่านอาจารย์ได้คอมเมนต์เข้ามาเกี่ยวกับการแทรกเสียงเข้าไปใน PowerPoint นะครับ เดี๋ยวนี้จะมาแนะนำนะครับผม อาจจะเป็นรูปแบบนี้เลยนะครับขออนุญาตลบออกก่อนนะครับ เมื่อเรามาที่สไลด์ที่เราต้องการจะแทรกเสียงบรรยายนะครับ หรือเสียงใดๆก็ตามนะครับ ให้เรามาที่เมนูแทรก เลือกไปที่เสียงนะครับ จากนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะบันทึกเสียงใหม่ๆสดๆเลยได้นะครับ หรือเรามีเสียงที่บันทึกไว้แล้วนะครับ เป็นไฟล์เสียงก็เลือกเสียงบน PC ของฉันนะครับ คลิกเข้าไป ให้เราเลือกเสียงเข้ามานะครับ กดแทรก อันนี้นะครับ เราก็สามารถจะขยายตัวไอคอนรูปลำโพงนะครับ ให้มันใหญ่นะครับ และจะมีตัวควบคุมนะครับ การเล่นเนี่ยอยู่ที่ด้านล่างมีลำโพงนะครับ เลื่อนขึ้นเพื่อปรับลดเสียงได้นะครับ เมื่อเราคลิกเล่น
หลักสูตรที่พัฒนาขึ้นเพื่อมุ่งผลิตบัณฑิตที่มีสมรรถนะด้านนวัตกรรมดิจิทัลและเทคโนโลยีสารสนเทศ
มันก็จะเล่นเสียงไปนะครับ ก็จะสามารถนำไปประยุกต์ใช้นะฮะในการแทรกเสียงในสไลด์บรรยายนะครับ ได้อีกหลาย ๆ อย่างนะครับ นอกจากนี้ยังสามารถตกแต่งเสียงนะครับ ด้วยการใส่เอฟเฟกต์ให้มันค่อย ๆ ดังขึ้นมา หรือว่าค่อย ๆ เบาลงเมื่อตอนสิ้นสุดนะครับ หรือจะตัดแต่งตัดต่อนะครับ เสียงได้หมดเลยนะครับ ก็สามารถที่จะ นำไปใช้ได้นะครับ ในส่วนนี้ ก็ขอบคุณครับพบกันใหม่ใน episode ต่อไปครับผม สวัสดีครับ